กูขอพูดถึงไอ้โตนะ โตวันนี้ มันเหมือนเพลงนี้แหละ ที่ มันชื่อเพลงอะไรวะ
แพ้ความอ่อนแอ
แพ้ความอ่อนแอ ไอ้โตคือ ทุกวันที่ผ่านมาที่กูไม่มีมึงเนี่ย มัน เหมือนที่กูเล่าตั้งแต่ตอนแรก พวกกูเป็นหัวหมาตัด ก็เดินกุ๊กกักกุ๊กกักไม่รู้ทิศรู้ทางมาจนถึงทุกวันนี้เนาะ
ล้มบ้างลุกบ้างเอา
ล้มบ้างลุกบ้าง วันนี้ เรา กูมีความอิสระแล้วกูจะไม่จองเวรจองกรรมกับมึงแล้วแล้วก็ เรา ขอให้มึงมีความสุขกับชีวิตมึงนะแล้วก็ กูก็จะเดินในทางใหม่ของพวกสิ่งที่มึงทำกับกูหรือกูทำกับมึงกูจะอโหสิกรรมให้มึงหมด กูจะไม่จองล้างจองผลาญมึงเหมือนที่กูเคยคุยกับ บอกอากูว่ากูจะจองล้างจองผลาญมึงทุกท่ากูขอถอนคำพูด กูขอเลิกคำนี้ แล้วก็ มีชีวิตที่ดีเพื่อนแล้วก็
ค่อยๆมาทีละคำ
ขอแบบ ทางให้กูได้เดินบ้าง แล้วก็ ขอให้ทุกคนโชคดีแหละมึงด้วยมึงกูจะพามึงไปเองไอ้ต่อ แล้วก็ ไอ้โตมันก็ขายเนื้อมันดีอยู่แล้ว
เออ
นะแล้วก็
อ๋อมึงจะปิดเลยใช่ไหม
ไม่ใช่ปิดแล้วก็ไม่อันนี้คือพูดให้แฟนเพลงที่เข้าใจ ว่าต่อไปมันจะ ให้มันจบไปอ่ะ